ตอนนี้ผมอยู่ ในป่าภูเขานะครับที่หนึ่งนะฮะ ก็วันนี้พาทุกท่านมา ต่อนกเขาใหญ่เหมือนเดิมนะครับนี่ก็ให้ดูสภาพหมายโดยรวมก่อนนะครับทุกคน เดินทางมาถึง หมายก็ สายเหมือนเดิมครับ <laughs> สายเหมือนเดิมแต่ก็ได้ยินเสียงนกป่าอยู่นะครับผม วันนี้มา อยู่ที่เขต ตรงนี้น่าจะเป็นเขตของหนองยาป้องนะครับผมเพชรบุรี ก็สภาพไม้ตรงนี้มันมี อ่างไม่ใช่อ่างเลย เป็นเหมือนหนองน้ำนะครับ ใหญ่นะครับ เวลานก อากาศในช่วงนี้ร้อนๆอย่างนี้นกก็จะ ลงมาจากป่าภูเขาแล้วก็ จะมากินน้ำแถวนี้นะครับก็ มาถึงก็ขันหลายตัวอยู่นะครับ 4-5 ตัวเลย เดี๋ยวก็จะมาอออยู่ตรงนี้แหละนะครับ นี่ แล้ววันนี้ผมก็เอาเป็น ก็มีสิงห์ขนองนะครับสิงห์ขนองมาเที่ยวป่าเหมือนเดิม คราวที่แล้วมาก็พอได้ลุ้นอยู่นะครับนี่ แล้วก็มี จริงๆเอานกต่อดินมาฝึกครับมันไม่ค่อยขัน มันเก่งแต่ในบ้านนะครับ เอามาป่านี่เงียบกริบ เก่งจริงในบ้านนะครับนกต่อดิน พอมาป่าภูเขาแล้วคนละอย่างเลย เดี๋ยววันนี้เอาสิงห์ขนองแล้วกันนะครับเดี๋ยวเล่นพะเนียดหน่อยเอาสิงห์ขนอง ไปฝึกซ้อมฝึก อะไรหน่อยแล้วก็จะมาฝึกซ้อมนกต่อดินด้วยนะครับ นู่นนะผมก็จะเดินทางไปตรงนู้นนะครับเดินไปนู่น ต้นไม้สูงเห็นไหมครับ แล้วก็จะขึ้นสิงห์ขนองไว้ตรงนั้นส่วนนกดินผมก็จะ ปักแถวนี้นะครับไม่ไกลกัน ก็นกดินมาฝึกครับนกดินอย่าไปหวังเลยมันไม่ขันนะครับ ก็จะได้ตัวอ่ะ เดี๋ยวลุ้นกันครับผมว่าสิงห์ขนองจะมีแต้มหรือเปล่านะครับนกพะเนียดดีกว่าไปลุ้นกันครับ ทุกคนตอนนี้เรา มาถึงที่แล้วนะครับก็ จะเป็นต้นนี้นะ ต้นนี้ต้นแห้งๆก็ไม่แห้งแล้วนะก็แต่ว่าผมจะขึ้นไว้ตรงแห้งๆตรงเนี้ย เพราะว่า พะเนียดผมไม่ได้แซมใบไม้เขียวมานะ ตะกี้ก็ได้ยินเสียงนกขันอยู่แถวนี้อยู่นะทุกคน นี่ เดี๋ยวจะขึ้นสิงห์ขนองไว้นั่นน่ะอะไรอะ น่ะกาเบ้า โอ้ย ยังไม่ทันได้ขึ้นเลย กาเบาลายนะครับตะกี้ อยู่ในป่าภูเขาก็อย่างนี้แหละครับอันตรายเพียบ นี่น่านกต่อดินมันไม่จะขันเยอะ เหยี่ยวเอ้ยอะไรเอ้ย อ่ะเดี๋ยวลุ้นกันครับนะ อ่ะทุกคนตอนนี้ เราต้องเก็บนกนะครับเหยี่ยวเยอะมากๆเลยนะครับ วันนี้ขึ้นสิงห์ขนองไปให้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับ ไม่ขันเลย เจอแต่เหยี่ยวนะครับแล้วก็ลมดูดิลม นะฮะ ลมแล้วก็เหยี่ยววันนี้เหยี่ยวเยอะมากๆนะครับทุกคนเหยี่ยวแบบ โอ้โหมาเป็นฝูงเลย ยิ่งผมปล่อยนกต่อดินออกในแบบตัวรีบตัวอะไรหมดเลย สำคัญนะครับเหยี่ยว กับการต่อนก ปัจจัยที่ ทำให้นกต่อเราไม่ขัน แล้วก็นกป่าก็ไม่ขันครับ แต่ตอนมาใหม่ๆช่วงเช้าๆได้ยินเสียงอยู่นะครับแต่ว่า พอ พอผมเอาขึ้นนกเสร็จก็เหยี่ยวก็มาตึ้มเลยนะครับก็บินวนบินล่อนตามนู่นน่ะ ตามชายเขาน่ะ ตีนเขาตีนป่าอะไรอย่างนู้นนะครับก็ บินล่อนกัน เรื่อยๆเลยเรียกว่า เรื่อยๆเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะ หา หมายใหม่นะครับก็รอดูตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วแหละก็เดี๋ยวขับรถไปหาเจอหมายใหม่ ก็ รอดูช่วงเย็นๆครับเย็นๆเหยี่ยวอาจจะ นะครับอาจจะไม่ค่อยมีแหละช่วงเย็นๆนะก็เหยี่ยวก็ เริ่มหายไปนะครับก็รอดูอีกครั้งหนึ่ง อาจจะกลับมาเล่นตรงนี้หรือว่าจะต้องหมายใหม่ผมว่าต้องไปหมายใหม่แล้วครับเพราะว่าเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับตอนนี้เดี๋ยว ไปลุ้นกัน เย็นๆนะครับ <laughs> ก็เหยี่ยวเยอะก็ต้องยอมไปก่อนนะครับ ภาพหมายครับ แม่น้ำห้วยนะครับ แดดก็แรงแดดก็ร้อนทั้งลมทั้งแดด ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่ หมายหน้าแล้วกันนะครับ ฮะทุกคนก็ ตอนนี้ ก็เป็นเวลา 4 โมงเย็นนะครับก็ <laughs> เดี๋ยวจะ โอ้ยหมาผู้ใดปะ เดี๋ยวจะเอาสิงห์ขนองขึ้นนะครับรถผมจอดข้างทาง เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ก็นี่นะครับสภาพไม้ ดูนะครับ ก็ย้ายมา จากที่นู่นนะครับ จะขึ้น สิงห์ขนองไว้ปลาย แถวๆนี้นะครับ รอลุ้นกัน วันนี้เหยี่ยวเยอะนะครับแล้วก็ แดดก็แรงก็ลมด้วย ลุ้นกันไม่รู้มีตัวหรือเปล่านะครับ เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปต้นนี้นะครับ กลางต้นนี้เลยกลางกล้องนี่แหละ นะ โอเคมาถึงต้นแล้วครับเดี๋ยวขึ้นเลย แดดจ้าเลย แดด เป็นไม้สุดท้ายแล้วนะครับ 4 โมงเย็นแล้ว ก็รอลุ้นกันว่าจะขันหรือเปล่าเมื่อเช้าเจอเหยี่ยวเยอะ มาทุกคนก็ โอ้โห รอสิงห์คะนองจนมืดจนค่ำนะครับ ค่ำแล้วนะครับแต่ว่ากล้องมันปรับสว่างตอนนี้ น่าจะ6 โมงแล้วล่ะครับ อ่ะนี่นะครับ <laughs> รอสิงห์คะนองจนมืดจนค่ำนะครับ กิ่งมันเยอะครับเหมือนมันรู้นะมันก็ชอบเข้าแต่ข้างหลังอะ ที่จริง มันจะเดินเข้ามาข้างหน้าก็ได้นะทุกคน มืดแล้วนะครับ แต่ว่าเลนส์กล้องมันปรับให้สว่างเฉยๆนะครับ โอ้โห มาก็โอเคนะครับทุกคน <laughs> เล่นเอาจนมืดจนค่ำเลยนะครับนี่สิงห์คะนองนะครับมืดแล้วนะฮะแต่ว่ากล้องมันปรับสว่างนะครับ เห็นกล้องอยู่ตรงนี้ไหมครับนี่ กล้องอยู่ติดอยู่กับพะเนียดนะครับแต่ว่าจนแบตหมดเลยนะทุกคน แบตจนหมดเลยอะเสียดายมากๆโอ้โห ดู ไป ก็โอเคครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมสำหรับการติดตามรับชมและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดเนาะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับมืดค่ำเลยวันนี้